ก็วันนี้ครับริมหาดครับชะอำสวยงามนะครับ ก็บรรยากาศดนเริ่มกันตั้งแต่เย็นแล้วครับเชื่อว่าตอนนี้ตอนคนตอนนี้กำลังติดลมแล้วครับ
ใช่
กำลังติดลมแล้วแล้วก็ ETC กำลังจะขึ้นต่อจากพารากินสันครับ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศเมืองไทยอยู่ๆก็คือหนาวเลยเย็นๆเลย
ใช่ช่วงนี้เป็นอากาศอากาศหนาวพอดีครับ เย็นตั้งแต่กรุงเทพลงมาเลยแล้วก็มาถึงหัวหินมาถึงชะอำวันนี้ก็คืออากาศดีมากลมพัดเย็นตลอดครับ
โชคดีมาก เย็นสบายเลยเออ
วันนี้ดูคอนเสิร์ตกันอย่างชิลจนถึงจนเลิกเลยครับ
เรียกว่าลงล็อกเลยบรรยากาศโรแมนติก
ใช่ครับบรรยากาศดีมากครับ เหมาะสำหรับดูคอนเสิร์ตที่สุดครับ
มีอะไรพิเศษมา
วันนี้ ETC ก็เตรียมเพลงของ ETC นี่แหละครับมาแล้วก็เดี๋ยวเรามีน้องมิวสิกสโฟนมาแจมด้วยครับวันนี้ก็ได้เป็นสีสันอีกสีสันหนึ่งที่มันจะเข้ากับบรรยากาศริมทะเลแบบนี้ครับ
อ่าใช่
ใกล้เขาดาวน์กันแล้วมีแผนอะไรยังไงกันบ้างคะสำหรับ
เขาดาวไปไหนกันนะฮะเขาดาวไปไหนกันครับ
เขาดาวกันที่กรุงเทพครับ ว่าอากาศจะยังเย็นเหมือนตอนนี้อยู่นะฮะ เจอกันครับ
ที่ไหนที่ไหนคะ
เขาดาว
ปัก พารากอน
เรามี
พาร์คพารากอน
พาพารากอนครับช่วงหัวค่ำครับ อะไรนะครับทะเลครับก็แต่งกันสบายๆครับจริงก็ไม่ได้นัดกันมาครับ
<laughs> อยู่คนละวงเลย
บ้านใครบ้านมันนะ
อยู่คนละวงเลย
ไม่มีตีม
<laughs>
อ่าเดี๋ยวปีหน้ารอฟังตอนปีนี้ก็ดูรายการอี
ล่าสุดเห็นเป็นน้องอิมเมจใช่ไหมคะ
อิมเมจมาเป็น guest รับเชิญล่าสุดครับ แล้วก็ อี พี ล่าสุดเดี๋ยวกำลังจะออกวันพรุ่งนี้ครับ อี พี ใหม่ล่าสุดครับน้องลูวัฒน์ครับ
คอนเสิร์ตใหญ่มีอีกเมื่อไหร่ครับ จะมี
คอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวต้องคอยติดตามครับ ก็ปีที่แล้วเราเพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่มา It's been a while คอนเสิร์ตก็ทุ่มทุนมากดีใจอิ่มเอมมากครับ จนอยากจัดเองครับ ก็เดี๋ยวปีหน้ามาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะจัดกันรูปแบบไหนครับ ปีหน้าก็มีทั้งคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็คิดว่าซิงเกิลใหม่ด้วยครับ อย่างน้อยหนึ่งเพลงสองเพลงสามเพลงน่าจะได้ฟังกันนะครับ
แย้มผลงานปีหน้าได้ไหมคะผลงานใหม่จะเป็นแนวไหน
อืมปีหน้าก็น่าจะมีเพลงใหม่ของ ETC นะครับ ว่าอ่าเป็นแนวไหนครับ ตอนนี้กำลังทำกันอยู่ครับก็ปีหน้าคงจะเริ่มเห็นนะครับ ก็เป็นแนว ETC ที่ทุกคนอยากฟังแน่นอนครับ
ใช่ใช่
ชวนมาแจมเยอะๆเนี่ยคิดว่าอยากจะ feat กับ เป็นในซิงเกิลของ
โอ้จริงศิลปินมากมายนะครับที่อยากจะแจมด้วยนะครับ ก็เยอะแยะไปหมดนะอยากจะนำมา feat ด้วยนะครับ อีกคนหนึ่งที่ยังไม่เคย feat กันเลยคือพี่เบิร์ดครับ <laughs> อยากชวนพี่เบิร์ดมารายการมากครับ
โอ้ใช่ใช่
แล้วพี่ๆอยากจะต่อยอดไปถึงคอนเสิร์ตของรายการไหมคะ
อ่าอันนี้ต้องเก็บไว้ครับ เอาทำมากครับคอนเสิร์ต ETC ชวนมาแจมนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าปีหน้าจะเป็นคอนเสิร์ต ETC ชวนมาแจมหรือเปล่าครับ ฝากผลงานครับ ก็ฝากผลงานของเรา ETC นะครับ ปีหน้าก็คอยติดตามงานต่างๆนะครับทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็รายการ ETC ชวนมาแจมนะครับ แล้วก็เพลงใหม่ครับ ปีหน้าก็ครบทุกอย่างครับ
ครับผมขอบ